สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต ผู้ชมคะ ถ้าจะพูดถึงผู้นำสื่อนอกบ้าน ไม่มีใครปฏิเสธนะคะว่าเป็นบริษัท VGI จำกัดมหาชน แต่ VGI เขาได้มีการปรับเปลี่ยนโมเดลธุรกิจสู่ Offline to Online Solutions ซึ่งมี Ecosystem สมบูรณ์แบบนะคะ และเขากำลังใช้ฐานข้อมูลจากผู้ใช้รถไฟฟ้าในการสร้างการเติบโตในอนาคต แต่กลยุทธ์ของเขานั้นจะสร้างการเติบโตไปในทิศทางใด ดิฉันพาไปสัมภาษณ์ผู้บริหารกันค่ะ
สิ่งที่เราได้แล้วก็เป็นจุดเด่นของ VGI เลยเนี่ยก็คือ Data ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเป็น Big Data และเป็น Real Transaction ด้วย ไม่ใช่เป็นแค่ Interest เหมือนพวก Social Media เราก็มีทีม Data Scientist ของตัวเราเองที่เข้ามา mine Data พวกนี้เนี่ยแล้วก็เอามาวิเคราะห์ทำให้มันได้ใช้ประโยชน์ทำให้เราได้ business model ใหม่ที่บอกก็คือเป็น offline to online solution
เพราะชีวิตจริงยังมีนักลงทุนอีกหลายสายสายข่าวลือเชื่อการลงทุนผ่านโซเชียลต้นสายเยอะ search ทุกเว็บโหลดทุกแอป ถ้าไม่ work งั้นลองสายนี้
สายสมาร์ท
พอสสาย SET Smart วิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานของบริษัทคัดกรองหุ้นที่ใช่ สะดวกครบง่ายในเว็บเดียว นอกจากนี้ยังสามารถคัดกรองหุ้นเด่น ดูราคาหุ้นแบบละเอียด วิเคราะห์งบการเงิน ลงทุนให้ smart กว่าด้วย SET Smart
จะกี่ปีแอนก็ยังสนุกกับชีวิต และหาสิ่งใหม่ๆ เพื่อใส่ใจตัวเอง เจอแล้ว ใหม่ แบรนด์รังนกแท้ สูตรถั่งเช่าสีทองชั้นดี มีนานะ
พี่แอนเอาจริงดิ
สบาย แบรนด์รังนกแท้ถั่งเช่าสีทอง
คือเดิมเนี่ย VGI เป็นบริษัทสื่อโฆษณานอกบ้าน ซึ่งก็ถามว่า industry นี้จริงๆแล้วเนี่ยมันโตหรือเปล่า มันก็โตนะคะ มันโต 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ทุกปี แล้วเรา VGI เนี่ยก็เป็นเบอร์หนึ่งของ industry นี้ด้วย ฉะนั้น industry ก็โต บริษัทก็เป็นเบอร์หนึ่ง ถามว่าเราอยู่ใน position ที่ดีไหม เราอยู่ใน position ที่ดี แต่ว่าเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับความสำเร็จในอดีต เรารู้ว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยได้เปลี่ยนไปค่อนข้างมากนะคะ มีการอยู่ใน โลกอินเทอร์เน็ต มีการใช้สมาร์ทโฟนอย่างค่อนข้างมากเนี่ยทำให้ เราก็รู้ว่า business model ของเราเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนไปนะคะในเพื่อที่จะตอบรับกับโจทย์ใน โลกยุคปัจจุบัน นั่นก็คือเป็นสาเหตุที่VGI เนี่ยได้คิดที่จะเปลี่ยนรูปแบบนะคะbusiness model จากเป็น out of home advertising เนี่ยมาเป็น offline to online solutions หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า O2O solution นะคะถามว่ามันจะเปลี่ยนง่ายๆได้ยังไง ก็คือเราก็ต้องเปลี่ยน ทั้งระบบเลยนะคะ โดยที่ key หลักเนี่ยก็คือ Data โดยที่เราเนี่ยได้ขยาย Ecosystem ของ VGI นะคะ จากเดิมที่เป็นเรื่อง out of home advertising อย่างเดียวเนี่ย เราก็ มีการขยายเป็น 3 ธุรกิจ ก็คือ advertising payment แล้วก็ logistics ถามว่า ecosystem เนี้ยมันคืออะไร แล้วมันก็เกี่ยวโยงกับ business model ใหม่ของเรายังไง ก็อยากจะขอเล่าให้ฟังนิดนึงว่า ธุรกิจแรกของเราก็คือ advertising เนี่ย ก็คือธุรกิจเริ่มต้นของเรานะคะ มันก็แบ่งเป็น 3 ส่วนคือ transit office แล้วก็ outdoor transit ก็คือการโฆษณาในรถไฟฟ้า ทั้งนอกรถไฟฟ้าในรถไฟฟ้าตัวสถานีต่างๆ Office ก็คือการโฆษณาในตึกนะคะ ซึ่งเรามี 500 กว่าตึก ก็คือในลิฟต์ในล็อบบี้ถ้า นักลงทุนเห็นนะคะ ส่วน outdoor เนี่ย outdoor ก็คือธุรกิจบิลบอร์ดที่เป็นทั้ง static แล้วก็ดิจิตอล ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นพวกบิลบอร์ดใหญ่ๆที่อยู่ตาม กลางแจ้งนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราลงทุนผ่าน partner เราให้ partner ของเราเป็นคน lead ก็คือ Plan B กับ Marco เขาจะ lead ตัว outdoor ตัวนี้ ซึ่งเราก็ทาง VGI ก็ลงทุนประมาณ 20% ผ่าน 2 บริษัทนี้ อันนี้ก็คือธุรกิจแรกที่เป็นเรื่อง advertising ธุรกิจต่อไปก็คือ บริการชำระเงินที่เรียกว่า payment นะคะ payment เนี่ยเราจะทำการผ่านRabbit Group ซึ่งก็เป็นบริษัทลูกของ VGI Rabbit Group เนี่ยก็ partner กับเบอร์หนึ่งของวงการเนี่ยเยอะแยะเลยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ทั้ง AIS แบงก์กรุงเทพLine AEON อะไรเงี้ยธุรกิจที่ 3 นะคะของ VGI ใน Ecosystem ของเรา ก็คือ Logistics ก็เราก็ทำการผ่าน Kerry Express Kerry Express ก็เป็นบริการขนส่งพัสดุด่วนนะคะเบอร์หนึ่งของเมืองไทยก็ปัจจุบันเนี่ยเขาก็สามารถขนส่งได้เป็นล้านชิ้นต่อวัน สามารถส่งพัสดุได้เป็นล้านชิ้นต่อวัน มี Service Point เยอะมากนะคะ เกือบ 20,000 point แล้ว ก็แล้วเขาก็ดำเนินธุรกิจเนี่ย แล้วเขาก็โตตาม e-commerce ต่างๆ ตามเทรนด์ของ e-commerce ซึ่งก็ทำให้กำไรของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะ ในณจุดที่ VGI ไปลงทุนใน Kerry เนี่ยกำไรเขาก็ประมาณหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยก่อนที่จะ IPO เนี่ยกำไรเพิ่มขึ้นถึงเท่าตัวนะคะ จาก Synergy ต่างๆที่ Kerry VGI เนี่ยได้ร่วมกันสร้าง
ทั้ง 3 ธุรกิจนี้จะมีการ synergy กันยังไงคะ
ค่ะ ก็ทั้ง3ธุรกิจเนี่ยนะคะจะรวมกันก่อนนะคะเป็น Advertising payment แล้วก็ logistics ถามว่า synergy ยังไงต้องบอกก่อนเลยว่าที่เราเลือก ecosystem เนี้ยเพราะเรามองว่าทั้ง social media ทั้ง e-commerce social commerce นะคะเติบโตอย่างก้าวกระโดด e-commerce เติบโตเท่าไหร่ ecosystem เนี่ยก็จะเติบโตตามเขาไปเท่านั้น แล้วนี่ยังไม่พอ นอกจากตรงนี้ที่มันได้ผลประโยชน์จากโลกยุคใหม่นี้แล้วเนี่ย สิ่งที่เราได้แล้วก็เป็นจุดเด่นของ VGI เลยเนี่ยก็คือ Data ข้อมูล ต่างๆที่ได้จาก 3 ก้อนเนี้ย ทั้ง traveling pattern consumption pattern ที่ได้จาก Rabbit Card Rabbit Line Pay หรือข้อมูลของ ผู้ซื้อผู้ขายแม่ค้าที่แบบขายของออนไลน์เนี่ย Kerry Express เขาก็จะมี ฉะนั้นข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเป็น Big Data และเป็น Real Transaction ด้วย ไม่ใช่เป็นแค่ Interest เหมือนพวก Social Media เป็นคนที่ซื้อของจริง ๆ ซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นของ VGI เราก็มีทีม Data Scientist ของตัวเราเองที่เข้ามา mine Data พวกนี้เนี่ย แล้วก็เอามาวิเคราะห์ ทำให้มันได้ใช้ประโยชน์ทำให้เราได้ business model ใหม่ที่บอกก็คือเป็น offline to online solutions ให้ลูกค้า เนี่ยค่ะคือ business model แล้วก็ ecosystem ใหม่ที่เราเริ่มทำมาประมาณ 4 ปีละ
ค่ะ กลยุทธ์ใน 3 ปีข้างหน้าของ VGI เนี่ยจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเรามองว่า business model แล้วก็กลยุทธ์ปัจจุบันเนี่ยเป็น right strategy แล้วนะคะ การที่เรามี ecosystem 3 ตัวนี้ ก็คือ advertising payment แล้วก็ logistics ได้มาเป็น big data แล้วก็เป็น O2O solution เนี่ยเราคิดว่าเนี่ยคือ right strategy ละแล้วก็คิดว่าณจุดนี้เนี่ยเราน่าจะเก็บเกี่ยว synergy ผลประโยชน์ของตรงนี้ที่เราทำมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต่อไป ฉะนั้นคิดว่า strategy หลักเนี่ยคงไม่เปลี่ยนนะคะ แต่ว่าถามว่าจะมีการเพิ่มอะไรได้ไหมให้มันดีขึ้นเนี่ยเราก็มองว่าจริงๆแล้ว VGI เนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็ innovation มากๆ ฉะนั้นเนี่ย เรามองว่าเราจะพัฒนาจุดนี้เสริมเข้าไปนะคะใน strategy หลักของเรา อย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราทำทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยทั้ง organic inorganic ทางด้าน organic เนี่ยเรามีการสร้างทีมนะคะเราเรียก VGI Digital Lab ที่ทำเรื่อง online marketing สร้างData Scientist ที่มา mine data เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ได้ Inorganic เนี่ยเราก็เข้าไปลงทุนในบริษัทหลายบริษัทที่เขามีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างแบบล้ำ
ทีนี้ในแง่ของรายได้ที่จะมาจาก Out of Home Media ตรงส่วนเนี่ยราคาเราจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นได้ไหมคะ ถ้าเราสามารถที่จะมีการเก็บข้อมูลที่แม่นยำมากขึ้น
ใช่ค่ะ อันนั้นก็ เรียกว่าเป็นเหตุผลแรก ๆ ที่เราทำเรื่อง Data เลยนะคะว่า เรามองว่าอีกหน่อยเนี่ยพอมันเป็น programmatic เนี่ยโฆษณาของเราก็คล้ายๆทีวี ช่วง prime time ช่วง location ที่ใครเดินทางเนี่ยมันเนื่องจากมันแม่นยำมากขึ้นเนี่ยเราจะต้องสามารถเพิ่มราคาตรงนี้ได้ หรือแม้กระทั่งออนไลน์เองทั้ง out of home เราก็ทำเพิ่มราคาได้ออนไลน์เองก็เหมือนกันที่เคยตะกี้เรียนว่าData ของเราเนี่ยเป็น transaction
ค่ะ
คือเราซื้อคนซื้อจริงๆมากกว่าโซเชียลมีเดียบางตัวที่เขาเป็น interest คือคนที่สนใจรถคันนี้อาจจะไม่ได้มีตังค์ซื้อ ฉะนั้นเรารู้จักเราเป็น real transaction ฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยการที่มาโฆษณาออนไลน์ผ่านเราเนี่ย เราก็สามารถที่จะชาร์จได้แพงกว่า
อืม
ได้ด้วย ฉะนั้นเนี่ยเรื่องราคาเนี่ยได้ทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์เลย
ค่ะ
จากการที่เรามี Data แบบนี้ค่ะ
ค่ะ ปกติแล้วการเปิดแต่ละสถานีเนี่ยเราขายได้พื้นที่โฆษณาได้มากแค่ไหนคะแล้วก็ เรื่องของราคาที่ขายเนี่ยมันสามารถเพิ่มได้หรือว่ามัน fix เราคิดยังไงคะเฉลี่ย
ในเชิงสถานีนะคะก็ ถ้าถามถึง occupancy เนี่ยว่า จาก inventory ทั้งหมดเราสามารถขายได้เท่าไหร่เนี่ยก็สมัยก่อนอาจจะประมาณ 75% นะคะแต่ตอนนี้ inventory เราเพิ่มขึ้นปัจจุบันตัว occupancy เราก็อยู่ประมาณ 60% ซึ่งถามว่าเป็นข้อดีไหมมันก็คือเป็นข้อดีนะคะเพราะว่ามันก็จะมี room ที่จะ grow ขึ้นไปได้ อันนี้ก็คือตัว occupancy ถ้าเกิดถามถึงราคานะคะก็ สมัยก่อนนะคะก่อนที่เราแบบคู่แข่งน้อยมากๆเนี่ยจริงๆเรา ขึ้นราคาประมาณ 3% ต่อปีนะคะตาม inflation แต่ช่วงที่ผ่านมาก็โควิดนี่ก็อาจจะ disrupt นิดหน่อยแต่คิดว่าด้วย data ที่เรามีการ target ที่มันแม่นยำมากขึ้นคิดว่าขึ้นราคาได้ตาม inflation น่ะปีละประมาณ 2-3% เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น
ค่ะ
สิ่งที่เหมาะสมไปเรื่อยๆอะค่ะ
เรามีนโยบายที่เราจะเข้าไปถือหุ้นบริษัทอื่นอีกไหมคะแล้วก็จะอยู่ในกลุ่มของมีเดียหรือว่าเราจะไปนอกมีเดียคล้ายๆที่เราไปถือเคอรี่มีแผนไหมคะ
ก็อันนี้จริงๆ VGI ค่อนข้างเปิดกว้างนะคะถ้า ตราบใดที่มันเข้ากับ strategy ecosystem ของเรา advertising payment แล้วก็ logistics เนี่ยเราก็เปิดกว้างที่จะเข้าไป ลงทุนหรือไป M&A โดยเฉพาะถ้ามันเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือออนไลน์ซึ่งเรามองว่ามันเป็นอนาคตนะคะเราก็จะสนใจเป็นพิเศษ
ค่ะ
ในแผน 5 ปีของเราเนี่ยเรามองไว้ว่า top line กับ bottom line เนี่ยใน next 5 years เนี่ย CAGR จะโตประมาณ 20% ทั้งคู่ทั้ง top line แล้วก็ bottom line
สิ่งที่ผู้บริหารบอกค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าจะใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการพัฒนาธุรกิจสื่อโฆษณามากขึ้น ในโมเดลแบบนี้ดร.นิเวศและคุณวิสิตนั้นจะวิเคราะห์ทิศทางอย่างไร อีกสักครู่กลับมาติดตามค่ะ
แล้วเราจะไปซื้อหุ้นได้ที่ไหนอะ
เริ่มต้นจากแกต้องไปเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ก่อน เปิดที่สาขาก็ได้ หรือจะเปิดออนไลน์ก็ได้ หลังจากนั้นแกก็ไปดูว่าแกอยากจะเปิดบัญชีแบบไหน
เข้าใจแล้ว แล้วถ้าจะเปิดบัญชีนี่ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างอะ
สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง
มี มี
6 เดือน
ก็มี
อายุครบ 20 ปีบริบูรณ์
เกินแล้ว
get ยัง
เก็ตแล้ว
เออ
ตำรวจสหรัฐล่าตัวชายผิวสีทำร้ายร่างกายหญิงสูงวัยชาวเอเชียในนิวยอร์ก เจ้าหน้าที่คุมไฟป่าสะเมิงได้แล้วแต่ยังต้องเฝ้าระวังหวั่นปะทุซ้ำ ตำรวจพระประแดงบุกทลายบ่อนพนันยึดอุปกรณ์ได้หลายรายการนักพนันหลบหนีติดตามได้ใน TNN ข่าวเที่ยง 11:30 น.ถึง 13 น.
กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะเรามาวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัท VGI จำกัดมหาชนนะคะเขาทำอยู่ 3 ธุรกิจค่ะ ก็เป็นธุรกิจโฆษณาชำระเงิน แล้วก็โลจิสติกนะคะแล้วก็แขกประจำรายการของเรานะคะกูรูที่จะมาวิเคราะห์โมเดลธุรกิจดร.นิเวศ เหมวชิระวรากรนะคะนักทุนหุ้นคุณค่าและดร.วิสิตองค์พิพัฒนกุลนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ขอเริ่มที่คุณวิสิตก่อนนะกันนะคะเพราะว่าจริงๆเขาบอกเขามีอยู่3ธุรกิจนะคะแล้วก็3ธุรกิจก็ดูว่าจะรุ่งเรืองทั้ง3ธุรกิจเลยนะคะทีนี้จะวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของ
สวัสดีครับ
VGI คุณวิสิตมีการพิจารณาอะไรบ้างคะ
การวิเคราะห์ธุรกิจของ VGI เนี่ยหนึ่งต้องวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวโฆษณาใน BTS
ค่ะ
2 ธุรกิจของ Kerry นะครับอันที่3เนี่ยก็คือธุรกิจเรื่องของตัวe-payment นะครับพวก e-wallet ต่างๆนะครับจะสังเกตนะครับว่าถ้าดูในแต่ละธุรกิจเนี่ยนะครับธุรกิจเรื่องโลจิสติกผ่าน Kerry เนี่ย Kerry ก็คือธุรกิจเติบโตดีนะครับเติบโตดีมากที่ผ่านมาเนี่ยตามธุรกิจของ e-commerce นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าไปดูเรื่องของอัตรากำไรสุทธิของเคอรี่เองเนี่ยนะครับปัจจุบันอยู่มาสัก 7-8% นะครับหมายความว่าธุรกิจเติบโตดี แต่ว่าการแข่งขันเนี่ยก็เริ่มมีขึ้นมาค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าวิเคราะห์เรื่องของ VGI เนี่ยอาจจะต้องใช้วิธีเรื่องเรียกว่า sum of the part valuation นะครับวิเคราะห์แต่ละส่วนออกมานะครับแล้วหานะครับเรื่องเกี่ยวกับว่ามูลค่าของแต่ละส่วนเนี่ย มีมูลค่าเท่าไหร่ แล้วถึงสามารถคำนวณมูลค่าหุ้นของ VGI ได้ครับ
ค่ะแสดงว่าการถือเคอรี่ของเขาเนี่ยเขาได้ประโยชน์อะไรบ้างคะคุณวิสิทธิ์ท่านในมุมของนักวิเคราะห์
อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับการถือเคอรี่เนี่ยทำให้การขนส่งเนี่ยมีความสะดวกมากขึ้นนะครับเพราะว่าเขามีนโยบายเนี่ยนะครับว่าสามารถขนส่งเนี่ยในเส้นทาง BTS ผ่านเนี่ยภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้เลยนะครับอันที่สองเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าตัวผู้ใช้บริการของเคอรี่เนี่ยนะครับสามารถที่จะ เขาสามารถที่จะวิเคราะห์ดีกว่านะครับวิเคราะห์พฤติกรรมของ ผู้ใช้เคอรี่ได้นะครับว่าใช้ซื้อสินค้าแบบไหนนะครับเพื่อประกอบกับการที่ใช้ Data นี้มาทำโฆษณาครับฉะนั้นเนี่ยสังเกตนะครับว่าใน3ธุรกิจของเขาเนี่ยโฆษณานะครับ ชำระเงินนะครับโลจิสติกมันลิงก์กันหมดเลยครับ
แสดงว่ามันเป็นการ synergy ที่เพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับตัวของ VGI
ใช่ครับครับถูกต้องครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาประเมินกันอีกทีนะคะเพราะว่าคุณวิสิตบอกแล้วนะคะว่าต้องแยกชิ้นส่วนออกมานะคะประเมินมูลค่าหุ้นว่าแต่ละชิ้นส่วนนะคะมีมูลค่าเท่าไหร่แล้วก็มาคิดรวมเพื่อประเมินมูลค่าหุ้นของ VGI กันอีกทีนึงนะคะอาจารย์นิเวศค่ะอาจารย์วิเคราะห์โมเดลของ VGI ยังไงคะเพราะว่าดูเขาใช้วิธีในการเข้าไปขยายการเติบโตด้วยการเข้าไปถือหุ้นบริษัทต่างๆที่มีลักษณะใกล้ๆเคียงกันนะคะเพื่อการเติบโต
ก็โดยรวมก็โอเคเป็นเด่นโดดเด่นใน Old Economy ทางด้านของการ advertising นะแต่ว่ามีความเสี่ยงว่าถึงแม้คุณจะโดดเด่นใน Old Economy เนี่ยคุณอาจจะโดน New Economy มาค่อยๆกัดบอ อะไรกัดเซาะอะไรต่างๆคุณนะผมเองสมัยที่ยังเที่ยวต่างประเทศไปลอนดอนไปอะไรก็เห็นว่านี่แหละ ในรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยก็มีเนี่ยโอ้โหโฆษณาเต็มเลย ก็ดูอย่างนั้นแหละแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะจ่ายแพงได้รับ หมายความว่าคิดค่าโฆษณาแพงมากได้เพราะโลกยุคใหม่เนี่ยก็บอกไม่ต้อง integrate การโฆษณาเนี่ยคนที่โฆษณาดีที่สุดคือไอ้พวก Google พวก Facebook อะไรที่เขาเอาอันเดียวเลยไม่ต้องมีออฟไลน์ไม่ต้องมีอะไรที่เพราะชีวิตคนทุกวันเนี่ยมัน ถาโถมก็ไปอยู่ในออนไลน์เป็นส่วนใหญ่เลย
ค่ะ
นับวันจะมากขึ้นมากขึ้นนะจุดที่ยืนของพวกที่อยู่เป็นบิลบอร์ดเป็นอะไรเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะกลับมาฮือฮาคนออกมาดูไอ้บิลบอร์ดอะไรต่างๆก็มีไม่ค่อยมีนะหรือรวมถึงรถไฟฟ้าอะไรต่างๆก็เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะกลับมาที่คุณวิสิตนะคะ คุณวิสิตประเมินมูลค่าหุ้นของ VGI ยังไงเมื่อสักครู่นี้คุณวิสิตบอกว่ามันต้อง sum of the part คือแยกมาเป็นชิ้นส่วนชิ้นส่วนเพื่อที่จะประเมินแล้วที่สุดก็จะเป็นหุ้นของ VGI มีวิธีการประเมินยังไงคะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าดูจาก PE นะครับ PE multiple เนี่ยของทาง VGI เนี่ยอยู่ประมาณ80 89 เท่า ถือว่าสูงนะครับแต่เมื่อเราใช้
ค่ะ
sum of the part เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น fairly value ณราคานี้ เนื่องจากว่าบริษัทลูกเขาก็มีมูลค่าเหมือนกันนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือว่าการเกิดโรคระบาดโควิด -19 เนี่ยก็มีผลกระทบต่อผลการดำเนินงานของเขานะครับ จะสังเกตนะครับว่า ตัว fiscal year ของเขาเนี่ยคือจบประมาณมีนาคมนะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ปีนี้นะครับก็คือ
ค่ะ
ending ประมาณมีนาคมปี 2564 เนี่ยนะครับก็คือตัว gross margin กำไรขั้นต้นเนี่ยก็โดนกระทบจากโควิด -19 เต็มๆนะครับ เพราะว่าเราเกิดโควิดเนี่ยเมื่อมาซะต้นปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นจะสังเกตนะครับว่าตัวอัตรากำไรขั้นต้นของเขาเนี่ยจาก 50%ลงมา 22%นะครับ ตัวกำไรที่เกิดจากการปฏิบัติการเนี่ย 26%เหลือประมาณลบ 8.3%นะครับ อัตรากำไรสุทธิ 20%เหลือลบ 7.6%นะครับ หมายความว่า จำนวนเรื่องของการโฆษณาต่างๆนะครับ รวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัว ผลการดำเนินงานต่างๆเนี่ยมีผลกระทบจากเรื่องของโควิด -19 ค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนั่นคือเหตุผลว่าทำไม PE ของเขาเนี่ยถึงดูแพงนักนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการประเมินมูลค่าที่ถูกต้องของ VGI เนี่ยอาจจะต้องใช้เรื่องของ sum of the part valuation ครับเอาธุรกิจรวมๆกันนะครับการทำ sum of the part เนี่ยอาจจะยังไม่คำนึงถึง synergy นะครับแต่สุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
VGI เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนการ integrated ทั้งหมด Service Online to Offline ด้วยข้อมูล Data ตรงนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายความสามารถผู้บริหารในการ integrate ข้อมูลเข้ามาครับ
ค่ะทีนี้ในแง่ของศักยภาพเขาเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาสามารถรวบรวมข้อมูลที่เขามีอยู่ในมือเนี่ยแล้วมาสร้างเป็นธุรกิจใหม่หรือสร้าง value ให้กับกิจการเขาเนี่ยอันนั้นเราก็จะต้องมีการประเมินราคากันใหม่อีกครั้งไหมคะรวมไปถึง ลูกๆเขาหรือว่าที่เขาไปถือหุ้นอยู่ทั้งหมดเนี่ยถ้าราคาขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องประเมินใหม่อีกรอบไหมคะ
ครับ ครับคือตัวราคาลูกๆของเขาเนี่ยก็คือมันก็จะมี fair value ของแต่ละอันนะครับก็คืออย่างสมมติ
ค่ะ
Kerry เนี่ยนะครับ Kerry เติบโตดี e-commerce เติบโตดีนะครับแต่ว่า net margin อัตรากำไรสุทธิเนี่ยอยู่ประมาณ 7-8% หมายความว่าธุรกิจนี้มีการแข่งขันค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่นักวิเคราะห์กำลังดูอยู่เนี่ยคือความสามารถในการ integrate ขนาดไหนนะครับเอาข้อมูลใน Kerry เอาข้อมูลใน Rabbit นะครับเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมา synergy เพื่อหาจุดเด่นในการขายโฆษณาแล้วยิงโฆษณา เข้าไปที่ตรงใจผู้บริโภคขนาดไหนครับ
ค่ะเราเป็นหุ้นอะไรดีนะคะคุณวิสิต
ผมคิดว่าเป็นหุ้นที่มี niche ของเฉพาะตัวนะครับ บวกกับ เรื่อง option to growth นะครับก็คือมีoption to growth หมายถึงว่าการเติบโตตามเส้นทางของ BTS นะครับ
ก็คือสองอย่างข้อมูลที่เขาได้
ครับ
กับเส้นทางการเติบโตและสิ่งที่สำคัญก็คือ
ครับ
ตัวที่เขาไปถือหุ้นอยู่
ใช่ครับ
ลูกๆทั้งหลายของเขาตัวนั้นก็จะเป็นตัวที่เพิ่มมูลค่าให้เขาอีกทีนะสามประเด็นหลักๆเลยค่ะถ้าสมมติต้องวิเคราะห์
ใช่ครับถูกต้องครับครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ อาจารย์นิเวศค่ะอาจารย์ถ้านักลงทุนเนี่ยอยากจะลงทุนใน VGI ที่เขาใช้กลยุทธ์อย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือสร้างความแข็งแกร่งให้เขาถึงแม้ว่าจะเป็น media ใน Old Economy แต่ว่าตอนนี้ก็ดูว่าเขาจะกวาดหมดเลยนะคะทั้งสื่อนอกบ้านทั้งสื่อที่เป็น BTS อาจารย์คิดว่าควรจะประเมินมูลค่าหุ้นในอนาคตยังไงดีคะ
ทีนี้ผมดูตัวเลขของบริษัทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย รายได้ของเขากำไรเขาเนี่ยจริงๆมันมาที่โดดเด่นนะมันขึ้นมาช่วงประมาณถึงปีสักปี62ต้นปี62นะเพราะว่าปีการเงินของเขาเนี่ยมันมีนาก็ครบปีแล้ว นะที่ Market Cap อะไรต่างๆดีมากเลยหุ้นวิ่งอะไรต่างๆเป็นช่วงที่เขาจะบอกว่าเขาจะทำนู่นทำนี้แล้วมัน ต่อจิ๊กซอว์ได้หมดตอนนั้นจะเห็นว่าไปซื้อไปอะไรต่างๆใช่ไหมแต่หลังจากนั้นน่ะ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมัน decline ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือโควิดแต่เมื่อก่อนโควิดเนี่ยในปี63เนี่ยซึ่งปี63ก็คือปี62นะ เกิดมาแค่3 เดือน ก็ดูเหมือนกับว่ามันก็เริ่ม decline เริ่ม decline ยอดขายก็ decline ยังไม่เกิดโควิดก็ decline ละใช่ไหม เกิดโควิดนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลย เพราะโควิดเนี่ยทำลาย old economy แต่ช่วย new economy ซึ่งอย่างที่ว่าเนี่ยเขาไม่ได้มี new economy การที่เขาไปซื้อไอ้โลจิสติกตรงนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าใช้ได้ซื้อแล้วราคาหุ้นขึ้นอะไรขึ้นแล้วมีโอกาสโตจริงใช่ไหมแต่นั่นคือ investment ยังไม่ใช่เป็นเรื่องธุรกิจหลักของเขา ก็เลยผมก็คิดว่าด้วย PE ระดับโอ้ตอนนี้ก็ยัง60 เท่าก่อนหน้านี้80 เท่าก็มีนะ80 กว่าเท่าก็มี
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าสูง และที่สูงเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่เขากำลังบูมเนี่ยต้องยอมรับว่าหุ้นตัวเนี้ยมีช่วงบูมมากเลยเพราะคนเห็นว่าโอ้โหอันนี้เป็นผู้นำของ old economy แต่ตอนนี้เขาไม่เรียก old นะตอนนี้เขาก็เรียกว่าโอ้โหมันครอบคลุมหมดเลยและคนคิดว่าเป็น new ด้วยแต่จริงๆผมว่าไม่ใช่ new และโควิดตัวนี้โอ้โห ไอ้พวกออนไลน์ยิ่งมาหนักการโฆษณาของออนไลน์ยิ่งหนัก
ค่ะ
ออฟไลน์เหนื่อยเลยเพราะนั้นก็เลยดูว่า ด้วย PE ขนาดเนี่ยก็เหนื่อยพอสมควรนะความรู้สึกผมว่าไม่ถูกนะไม่ถูกแล้วก็ ยอดขายยังลดแม้กระทั่งไม่เกิดโควิดก็เริ่มลดเกิดโควิดตัวนี้ลดหนัก โควิดหายก็ต้องไปดูกันอีกทีว่าจะขึ้นมาได้เร็วแค่ไหน
ค่ะอาจารย์มองว่าเป็นหุ้นประเภทไหนคะถ้าอย่างนั้นแล้ว
ผมว่ามันแข็งแกร่งในบางจุดแหละนะก็คือว่าเขาจะมีตลาดตรงนี้มีกำไรมีอะไรต่างๆไม่เหมือนอีกหลายบริษัทเพราะว่าผมว่า โฆษณาบน BTS เนี่ยต้องถือว่าแข็งแกร่งไม่มีใครมาแย่ง แล้วก็จะมี ผู้โฆษณาบางกลุ่มบางอะไรหลายกลุ่มอ่ะยังต้องใช้ตลอดเวลามัน
อืม
access ถึงคนกลุ่มหนึ่งที่มีกำลังซื้อที่เยอะแข็งแกร่งคนรวยใช้ได้รวยแบบ middle income up อะไรต่างๆพวกนี้ ก็หากินตรงนี้ได้นะ ยังไม่คิดว่าเป็นคือเขาพยายามก็โตแต่ว่านาทีนี้เหมือนกับว่าเขาต้องไปโตนอก field ละต้องไปซื้อกิจการที่เป็น new economy เพื่อจะให้โตขึ้นมา ที่มีอยู่เดิมเนี่ยผมว่ายังไม่ใช่เป็นอย่างนั้น
ค่ะ อืม
ก็เป็นเอาเป็นว่าก็ แข็งแกร่งพอได้ <laughs> นะแต่อย่าไปคาดการณ์มากว่าจะโตแบบเป็นเบียแบบพวก new economy แบบ
เอาละค่ะสำหรับการวิเคราะห์หุ้นของ VGI จำกัดมหาชนนะคะซึ่งเขาก็ถ้าฟังจากที่อาจารย์นิเวศพูดง่ายๆคือเขาเป็นผู้นำในเรื่องของการโฆษณานะคะสำหรับ BTS ก็คือเส้นทางที่มันเป็นรถไฟฟ้านะคะเช่นเดียวกับคุณวิสิทธิ์ก็บอกว่าให้ดูส่วนใหญ่นะคะซึ่งเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงนะคะสำหรับรายได้ส่วนนี้แต่ว่าคุณวิสิทธิ์บอกว่าก็ให้จับตาดูด้วยนะคะในเรื่องของการขยายสถานีออกไปจากปัจจุบันที่มีอยู่30 สถานีรวมไปถึงลูกๆหรือว่าบริษัทที่เป็น partner ที่เขาไปถือหุ้นอยู่นะคะในเรื่องของประเมินมูลค่าหุ้นก็ต้องแยกชิ้นส่วนออกมาแล้วก็ประเมินมูลค่าหุ้นกันอีกทีนะคะสุดท้ายแล้วอาจารย์นิเวศบอกว่าให้เป็นหุ้นแข็งแกร่งแล้วกันนะคะสำหรับ VGI วันนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะอาจารย์นิเวศแล้วก็ขอบคุณดร.วิสิทธิ์ด้วยขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมค่ะติดตามรายการ Business Model ได้ทุกวันพุธนะคะเวลา 10:30 น.ถึง 11 น.ดิฉันนวรัตน์ เจริญพินวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ความสามารถพิเศษของผมก็คือ ผมเห็นผี แล้วผมก็อับผีได้ด้วย ผมก็เลยรับจ้างปราบผี